สบายดีเด้อพี่น้อง เบิดสุผู้สุคนเนาะที่มาเบิ่งมาชม ทักทายสบายดี มื้อนี้ก็สิพาเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย พาเด็กน้อยไปซื้อขนมอยู่ร้านค้าพู้นแหละพี่น้อง พาธันวาน้อยไปนำมื้อนี้ น้องเนยก็ดีใจ ฟ้าวอาบน้ำเปลี่ยนชุดเลย สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง ป้าลุง
ดีใจบ่น้องเนย
ดีใจ
ดีใจสิได้กินขนม เงินเฮงแม่น้ำ โอเค กันมาเฮ็ดตูบน้อย กระท่อมน้อย กำลังบากไม้
จูมือมา สิขอเป็น บ่สิตีเลย บ่สิขอเป็น
ได้ หามสบายดีป้าลุง เข้ามาหามสิไปนำน่ะ อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ดเอื้อยติล่ะ
อย่าห้ามมือน้อง น้องสิขอเป็น ให้ดูด
เออ ขวักมา ขวักมา สบายดีป้าลุงนะแม่
เอาเนี่ย เอาไปเด้อ นี่เอาไปเลย เออ ฮะ เข้าห้องว่าหอม
หว่านไปโลด เออ หว่านไปโลด เออ เฮาสิซื้อลงมาอีกขนาดน่ะ มันบ่ทั่วเฮ้ย แม่ย่ากินหยังแม่ย่าน่ะ เอานมบ่ คันได้หันหลังใส่แล้วก็บ่ได้ยินดอก ปะ
แม่เฒ่า จะสิกินหยัง จะสิกินหยัง ซื้อนมบ่ กินนมบ่
กินบ่นม
มากินกันนะ
กินบ่นมสิขึ้นร้านค้า
น่าถือหวย
เสียเอานมหยัง เออ ไปร้านค้า เออ เจ้าสิกินหยัง กินนมจากกล่องกับพ่อวะ กินนมงาดำ คันสิมี คันบ่มีเอาแลคตาซอยเนาะ คันบ่มีงาดำเอาแลคตาซอยเนาะ เออ เออ ย่านมันบ่มี เว้าเผื่อไว้ หาเอาหยังลูก เอานมถั่วเหลือง
มีถั่วเหลืองบ่มี
มืองมงาดำแล้ววะ
เอ้ย เอาจุกกวนนั่นแหละ
บ่แม่น เอาไวตามิลนี่ ไวตามิลมันมีแบบเป็นขวด มันเป็นขวดแบบนี้ มันมีแบบเป็นกล่อง เฮ้ย เราเอาหยัง เออ เอา ปงน้องลงไว้ก็ได้ ปงน้องลง <laughs> เอาหยัง เอื้อยเด้อ
เอาดีๆ เอาดีๆ หมุนดีๆ มันตรงหักคอน้องหมด
เออ
เป็นย่าบ่เคยมา
หันได้ยังลูก เอาแม่เนย
18,000
เอาหยัง
ไม่ใช่พัน
ได้เป็นเงินบาทให้เขาโลด มันจั่งง่าย
เป็นเงินบาทเนาะ
เออ เงินกีบก็ได้ มีเงินกีบอยู่
14,000
เออ เอาโลดอันนึง เอาโลด เอาคือกันหั่นแหละ อันนี้ขวดจักพันหนึ่ง
14,000
เอากันบ่ อ่ะ ขวดหนึ่ง
เอาครบ 20 บาท
ย่านเผ็ดอยู่
เอาโลด
เผ็ดเป็นหยัง
ขนม
เอาออกตัวหนึ่ง เอาเนยไปไล่บัดนี้
อันนั้นใส่ 14 เออ เอาส่ำกันเลยนี่เนาะ
เออ
14
เอาไปเอาในผักบัวอีกไป อันหนึ่ง ให้เราไล่
เป็นได้ออก ออกอยู่
ยังบ่ทันหว่าน หาก็สิหว่านมื้อนี้แหละ มันในมันน้อย
น้อยๆ ยุบใส่ ใส่ย้ายๆ ตัวที่ 66 ใช่ไหม ตัวนี้บ่มีหลอดเลย หลอดจักไปใส่บอล
บ่มีหลอดท่อแบบธรรมดาบ่
มีแบบธรรมดา
หัวผักบัว หาอยากได้หยังลูก มา มาหยังพวกมาหามนะ โอ้ย ถิ่มไปลูกข่อย บ่เป่าเลย
จะได้กระป๋องบ่
<laughs> บ่
ได้กระป๋องบ่
ลืมเสียงกระป๋องนะ
<laughs> เด้ขนมเพิ่นน่ะ เห็นนะตัวไหน เด้สิมาแม่ผู้ใดเหี่ยว หมดไป 100 กว่าบาท พี่น้อง ซื้อน้อยเดียวนั่นคือว่า อันนี้ของมหามเนี่ย ผู้เนยนั่น ของเล่นเนยๆ แล้วนั่นน่ะ จอดไว้นะชา จอดไว้บัดนี้ บัดนี้จะพาน้อง
เอา
แพ้ขนมไปเนยนะ
ขนมให้เอา กินอันนี้ก่อน
ของยา ของยาได้เป็นขวดเลย
เขาพอได้เอาได้ค่ะ
พอได้เอาแต่ไม่มี อันนี้หายาไปนี่เนย
ใช่ใช่
แล้วของง่วงเขาแหละ แล้วในผักบัวเด้อ
อร่อย
เออเอาไว้ปลูก
รอ
รอไว้กินกับใบตะมิ้วอันนี้ แล้วแกะ
ทำไมคะ
ทอดน้องแล้วหันชาจักหน่อย เท
โอ้ย
ให้มาเนี่ยจักหน่อยอันนี้มากินน้ำ น้าก็อยากเลย เด้อเด้อเด้อมากินพี่โดมา เด้อ พี่โบเอา ให้มาแม่ลูกอ่อนเนี่ยปิดปุ้ยปุ้ยปุ้ยมา ปุ้ยปุ้ยพี่ เทให้แม่มันกินแน่ พ่อสู้นะพ่อพ่อบัดนี้ พอแล้วถ้ากินข้าวมาก็ได้ เพิ่นกินอยู่นะจ๊ะ ฮะเนี่ย พอแล้วให้น้องทำมาแล้วพอ เอ๊ะ
เละ
มันจะสวนลวดได้เพิ่นผู้นี้นะ เพิ่นแน่ผู้มาไปทนนะดูดกินนมนะ เออมันยากซ่าแล้วมันดึกให้มาลูกมาหามนะ เออให้มากินน้ำบ่ลูก
พอแล้วมันหวานเลย
พอแล้วพอแล้วพอแล้วพอให้น้องก็จ้ะพี่มาหามอันนั้นแม่พี่มา พี่มาแม่พี่ เอากระเป๋าหมูเด้งรุดเลยนะจ๊ะ ของบ้าให้ไหมแน่ ตัวนั้นนะคือว่าบ่เล่งบ่อนบ่รุด
น้อยแล้วเปลี่ยนกับน้อง
แซนด์วิช เอาบักหามไปถิ่มให้มาเบิดไปนะ กินละแม่ นี่กินนี่ พอแล้วครับ อยากกินข้าว
ก็แล้ว
พอแล้ว
มาไม่ได้สีขาวๆนะ
<laughs>
จังหวะจะขี่จังหวะเกิดพาขี่เด้อ
ไปหาย่า ไปหาย่า ลงสวน ไปลงสวน โอ้ หาย่ากับน้องเนย ให้น้องเนยไปส่งให้ คันถืกหลายก็สิจัดอันหมูกระทะอยู่พี่น้องเอ้ย หน่อไม้ก็นี่เขียวงามมะลิ พาเพิ่นย่างเลาะ นี่ เอาแล่นตามหำเลย ลูกอ้อยอยู่ไส ไล่ขึ้นมา ไล่ขึ้นมา น้ำโซลาร์เซลล์ก็ยังไหลอยู่ได้นี่ ใสคักกะลี อ่ะ
มื้อนี้มันออกบ่ได้พักนี่
พ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย ขอบคุณเบิดสุขุสุคนเนาะ
สวัสดีพี่น้อง
โอ้ยนะแม่ เตารีดบอกหวยอีหลีเนาะ จักปู่สิซื้อหรือบ่
63 ก็ซื้อ 36 ติ
ซื้อกลับได้เนาะ
ซื้อกลับตับแตกได้กว่า ของมันเคยซื้อบ่ซื้อกลับติ ซื้อแต่ซื้อกลับว่ะ ผีบอกคน คนบอกขึ้นกว่า
แม่นนั่นแหละ
ออกอีหลีเห็นบ่ เสียแต่บ่ซื้อหลายเนาะ
โอ้ยเนาะ
มันก็ซื้อ มันซื้อฮู้ละ 10 บาทเท่านั้น โอ้ย
ตะกี้แฮงอยากซื้อฮู้ละ 5 บาทหนึ่งนะ
ได้จักร้อย แต่เก่าได้ 800 บ่
800 กับมันค่าซื้อน่ะก็ 100 หนึ่ง ก็เหลือ 700
เห็น เออ ยัง